สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวแม่น้ำหนึ่งมาแล้วไลฟ์สด บอกหวย เลขรัฐบาลที่ชอบพร้อมแจกเลขอีก3ตัว ข้อหวยห้ามพลาดแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่เลขเด็ดไลฟ์สดแจกเลขหวยรัฐบาลไทยที่ชอบแต่เช้า กลายเป็นความหวังหนึ่งเดียวของชาวไทยในขณะนี้สำหรับนางสาวพิตดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่เลขเด็ดซึ่งล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเวลาเช้านะครับแม่น้ำหนึ่งได้ออกมาไลฟ์สดขายเครื่องรางของขลัง พร้อมทั้งแจกทองลูกค้าชุดใหญ่พร้อมทั้งยืนยัน ทั้งเพจทั้งไลน์แม่น้ำหนึ่งไม่มีแนะนำเว็บการพนันโดยวินาทีที่คอหวยรอคอยก็มาถึงเมื่อแม่น้ำหนึ่งเขียนเลขลงกระดาษ บอกเลขหวยรัฐบาลไทยที่ตัวเองชอบ พร้อมบอกว่า งวดนี้ชอบเลขนี้เลข2พร้อมทั้งเขียนเลขที่ชอบ3ตัวคือ5 2 4ทั้งนี้แม่น้ำหนึ่งระบุว่าตนเองบอกตลอดว่า ให้แค่แนวทางเพราะตนเองไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรและไม่คิดว่าตนเองเป็นคนให้เลขแม่นเพราะเลขตัวเองไม่ค่อยเข้าแต่เลขที่จุดธูปขอจากปู่จะเข้าตลอด หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ